สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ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 
ยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการเที่ยวอยู่ได้นะครับวันนี้เราอยู่กับ
ครับผม
บาส GowentGo แล้วก็สาระตั้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เที่ยวอยู่ได้ซีซั่น8ของเราเนี่ยนะ
8
มันเว้นไม่นานไง
ครั้งนี้เนี่ยพิเศษมากเพราะว่าเที่ยวอยู่ได้ GowentGo แล้วก็สาระตั้ม
ครับผม
มาทำกิจกรรม ร่วมกับ Feelfree นะครับ เราจะมาโหเรียกว่ามาใช้ชีวิตนะครับ แบบอิสระกัน บอกว่าถ้ามากันแค่ 3 คนแบบนี้ ผมว่ามันจะดูแบบไม่ค่อยคลึกครื้นเท่าไหร่
ไม่คึกคืน
เราก็เลยได้รับเกียรตินะครับ จากศิลปิน
อย่าบอก
หน้าใหม่ ศิลปินดาวรุ่ง
อย่าบอกนะว่าค่าย
Lomabin ขอเสียงต้อนรับศิลปินจาก Lomabin นะ สวัสดีครับนี่นะฮะ
ครับ
อะไรอะไรชอบมึงจะมาเข้าเข้าออกออกได้ไงน้องโดมนะครับ
โดมพัดโดมพัด
โดมพัดโดมพัด
เฮ้ยยังไม่ได้แนะนำไหว้ก่อนทำไม
อันนี้ไม่ต้องลืมไม่ได้เลยวันนี้เราอยู่ที่ไหน
สวนพฤกษศาสตร์ระยองฮะจะบอกว่าที่เนี่ยมันเหมือนกับว่าคือเขาเป็นรักษาพันไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าข้างในมันพายเรือได้แล้วมันสวยมาก
วันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากผู้ทรงคุณวุฒิจาก Feelfree นะครับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแนะนำอุปกรณ์แล้วก็เรือต่างๆ ที่อยู่ด้านหลังของพวกเรานะครับงั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ตีนะครับพี่ตีสวัสดีครับพี่ตีแห่ง Feelfree นะครับวันนี้ Feelfree เนี่ยโอ้โหมีเรือหลายแบบมากผลิตเรือหลายรูปแบบแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยไม่ใช่แค่ในประเทศแล้วก็หลายๆกิจกรรมที่บ้านเราเนี่ยที่มี
ทุกที่ทุกรีสอร์ท
ใช่ก็จะเป็นของ Feelfree หมด
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวให้พี่ตีแนะนำว่าเรือแต่ละประเภทใช้แบบไหน มีอะไรที่เราต้องเรียนรู้บ้าง
ครับก็วันนี้ครับเราก็นำเรือมาให้ทำกิจกรรมนะครับก็มี 3 รุ่นนะครับก็ลำสีส้มนะครับที่ว่ามีเบาะ2ตัวอันนี้เขาจะเรียกว่าเรือรัวทูนะครับเราเซตให้ก็คือว่าเป็น option คือด้านหลังปั่นครับด้านหน้าพาย ถัดมานี่ก็จะเป็นไซยักนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นเรือพาย2คนนะครับถ้าเกิดว่ามีน้องตัวเล็ก ๆ หรือว่ามีน้องหมาหรืออะไรเงี้ยก็นั่งตรงกลางได้นะครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นเรือปั่นนะครับรุ่นแฟตนะครับตัวนี้ก็คือปั่นได้พายได้นะครับชุดปั่นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้หรือว่าเราติดอุปสรรคตรงน้ำตื้นครับเราก็สามารถยกขึ้นแล้วก็ใช้พายได้นะครับตอนนี้ก็คือว่าเราต้องมาลุ้นกันครับว่าใครทีมไหนจะได้ใช้เรือแบบไหนนะครับ
เอาแล้ว นี่แหละความสนุกมันจะเริ่มตรงนี้แหละคือทุกคนตื่นเต้นเพราะอะไรวะทุกคนไม่อยากได้จอน ที่สิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดของวันนี้ถ้าตั้มเนี่ยมันได้คู่กับไอ้โดมเนี่ยโดมเนี่ยเขาโอ้โหดีกรีเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติปั่นจักรยานด้วย
นะฮะ
น้องมินเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงคนเดียว
ดูแข็งแรงไหว
บอกเลย
กระฉับกระเฉงกระจอแน่นอน
บอกเลย
ผมเป็นนักกีฬาปั่นเหมือนกันครับ
อ๋อปั่นจักรยาน
ปั่นจิ้งหรีดครับ
พัฒนา
แล้วน้องมิ้นนะ
หนูก็ warm แต่เช้าเลยค่ะ
วอร์มร่างกาย
warm ใช่
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ เนี้มันก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเลือกจับฉลากเลือกทีมก่อน
แล้วไงที่ต้องเลือกอะไรก่อนก็ใบใหญ่เพื่อเลือกสี
มึงเลือกจอนก่อนเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อเลือกสีทีม
เฮ้ยต้องเป็นรายการทีวีเปล่าใช่เลือกเลย
เลือกเลยสีแดงสีแดงสีเขียว
สีแดงแล้วกัน งั้นกูไม่มีทางเลือกเลยใช่ไหม
งั้นผมหักมุมแล้วกันเฮ้ยแต่หักมุมสีนี้มันจะจอนหรือเปล่าอ่ะ
เป็นกูนะกลับบ้านแล้วจอน
1 2 3
เราหันได้ยัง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 
ไม่แลกไม่แลก
ไม่แลก
ไอโดมมึงหัวเราะแปลกๆคืออะไร
ไม่แลก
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 ดูนะ1 2 3
สุดเลย ทำไมดวงผมพูดกับสุภาพสตรีอีกแล้ว
ไตร
แย่เลย
กูว่ากูก้าวเท้าผิดแน่เลยวันนี้
ก้าวเท้าก้าวเท้า
นี่ผมสบายแล้ว
โอเคงั้นทุกคนรู้นะครับว่ากติกาคืออะไรกติกาคืออะไรครับ
ครับ
มีอะไรบ้างฮะกติกา
อ๋อต้องจิบน้ำทุก15 นาทีครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น ถามเรื่องกติกาไม่ได้ห่วงเรื่องการจิบน้ำจิบน้ำเนี่ยไม่ได้เป็นกติกาเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าครั้งนี้ใครจะเป็นผู้เก็บชัยชนะได้ รอแล้ว
ลุยครับลุยครับ
เดี๋ยวเจอกัน ไม่รอจอนแล้วไม่รอ
โบกมือนะครับ
ไปยัง เอาไป แล้วมีสเปซให้กูพายเลย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปด้วย ไอ้โดนเราทิ้งห่างเลย
ไปไว้จอนดื่มด่ำธรรมชาติ
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายอย่างเดียวก่อนให้มันหักหัว เฮ้ย
จอนเดี๋ยวยอมจอน เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เดี๋ยว กูโดนละ ไป200,000
โอ้ยไอสัตว์ทีมนักกีฬา
มาแล้วฮะ
โอ้นั่นไงริบบิ้น
ที่เขาจะชนเราแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะจับมา
เราขโมยสีแดงไปก่อนเลย
ไม่ได้ เราแอบเอาของเขาไป
ช่วยด้วยช่วยด้วย กูโดนด่าอีกแล้ววันนี้
แค่ปั่นไปก็ยากแล้วไอ้เหี้ยต้องปั่นมารับไม่อีกอ่ะทีนี้ไม่รอละ
ตั้มระวังหัวนะคะ
เบรกไว้ โดมเบรกไว้
ไม่มีเครื่องปั่นพี่ ง่ายกว่าที่คิดอันเนี้ยจอนเขาไปกันหมดแล้วจอน เน้นคอนเทนต์ครับ
โหดูทุลักทุเล
สถานการณ์ทีมตอนนี้เป็นไงครับผม
รู้สึกดื่มด่ำกับธรรมชาติครับนกกระแตแล้วร้อง ข้างหลังผมเครื่อง 2,500 แรงม้าครับ
ใช่แรงพาย
ผมมาเร็วจนผมรู้สึกว่าทีมอื่นเขาแข่งด้วยหรือเปล่า คุณตั้มยังโอเคทีมพี่เป๊กเนี่ยยังพายอยู่หรือเปล่าไม่เห็นแม้แต่เงาแม้แต่นิดเดียว
ตอนนี้ก็เข้าสู่ใกล้ช่วงของต้นเสม็ดแล้วนี่ต้นเสม็ดขาวก็วางก็จอกับพี่เป๊กเอามาสาระกันหน่อยดีกว่า
ไม่ครับผมว่าสองคนนั้นเอาออกไปจากการแข่งขันมันเสียเวลารอมากเลย
ต้องบอกว่าชอยูจิเนียนะครับชื่อเขาเนี่ยเพราะตระกูลต้นเสม็ดเนี่ยไม่ว่าจะแดงหรือขาวเนี่ยค่อนข้างทนทานแล้วก็โตเจริญเติบโตดีในเขตชอหรือว่าแถวริมทะเลนั่นแหละแล้วก็เป็นไม้มงคลของไทยที่มูลค่าสูงมากเสียงปรบมือให้จอเลย
เรือแรงมากครับ
ยอดผมบอกเลย
เรียบร้อย
เฮ้ยมีกระเป๋าด้วยกระเป๋า Feelfree กระเป๋า Feelfree
ผมมีหน้าที่เป็นองครักษ์มิ้นครับวันนี้พี่
โอ้เย่หนูลาแล้วพี่ตั้มเดี๋ยวหนูจะช่วยแบ่งเบาภาระพี่ตั้มเอง
มันมีจริงไหมเนี่ยกระเป๋าเนี่ย เอากูก็จะกวาดเหมือนกัน
เพียงสบตาแค่ครั้งเดียวเพียงมองตาแค่วิเดียว เธอทำให้หัวใจ ของฉันนั้นเต้นแรงอีกครั้ง
เพลงไม่เข้าเลยนะ
ยังคงติดค้างคาใจ จากวันนั้น ภาพเก่าๆยังซ้ำวนเวียนอยู่อย่างนี้
เขาเก็บมันก็2 ใบใช่ไหม
ไม่กูเก็บไปหมดเลย3 ใบ
เอา
เราแบ่งไปใบนึงอ่ะ
พี่แอบดูก่อนปะเนี่ยข้างในมีอะไร
ไม่ได้ดู
ให้ผมขอสีฟ้าได้ไหมมันน่ารักกว่า
เอามา ไม่ต้องเหลือให้ทันพี่เป๊ก ไปแล้วไปแล้วโว้ย
บาสเขาให้ดื่มด่ำธรรมชาติบาสไม่ต้องรีบมันจะเก็บกระเป๋าหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ผมไม่ได้เอาจริงนะผมพายเล่นๆพายอยู่ในสวนหลังบ้านนะ
ตอนนี้แต้มนำยังครับพี่ตั้ม เฮ้ย
เนี่ยต้องแล้วล่ะมา เรตติ้งจะดีสาระตั้มต้องเปียก
อ้าวเซลฟี่ดิ แล้วลากกูเข้าป่าทำไม เหนื่อยใจ
เดี๋ยวโดมเอาใบส้มไม่เอาใบเหลืองแล้วเราเหลือใบเขียวไว้ให้เขา เขียนอะไรวะเนี่ย
งานทางน้ำอ่ะ อาชีพพี่เก็บกระเป๋า
ทำไมกูไม่เจอเลยวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกูไม่ดื่มด่ำแล้วกูจะเอากระเป๋า
เฮ้ย
ตั้มของกู ตั้มอันนี้ของกู ตั้ม โอ้ย เฮียจะล้ม จะล้ม
ให้ก็ได้สงสาร
ผมบอกเลยนะว่าถ้ากติกาทำให้เราแพ้แล้วก็ผมจะขอสาปแช่งทีมงานทั้งหมดของพวกเขาผมจะตามราวีเขาไปตลอดชีวิตคุณรู้สึกยังไงกับผลงานของคุณบ้าง
รู้สึกว่าถ้าวันนี้แพ้ก็
อะไรครับเนี่ย
ยังไม่ตื่นนะไม่ตื่นนะ
ยังไม่ตื่น <laughs> ไม่ตื่นอะไร ไม่พอดี
สนุกดีครับ
สนุกดีนะไม่อ้วกนะ
อ้วก
มินว่าเราต้องได้กระเป๋าเยอะกว่าทีมเมื่อกี้แน่เลยค่ะ
น่าจะน้อยกว่าเยอะเลยครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะได้เยอะกว่า
ใช่แล้วริบบิ้นเรา
ทีมจอนกับพี่เป๊กแน่นอน
เออ
เป็นไงธรรมชาติครับธรรมชาติ
โหชอบมากเลยค่ะชอบต้นไม้เยอะๆค่ะต้นเสม็ดเหรอคะใช่ไหมคะ
ใช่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 เรียกว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะเหมือนเราแบบค่อยๆเปลี่ยนวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆแล้วเรายังได้ test คุณเรียกว่าศักยภาพของเรือคายักเต็มที่ด้วยผมเป็นเรื่องพยานครับว่าลงไปแล้วขึ้นง่ายมากนะครับการใช้งานบังคับเรือเรียกว่าหันหางเสือซ้ายขวาสะดวกมากเลยครับ
เพราะพี่ตั้มลงตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่อยากให้น้องมิ้นลำบากไงครับ
เรามาดู
โอเคมาดูผลงานดีกว่า
ได้
ครับผม โอ้นี่ลายสวยนะ Feelfree นอกจากเรือเขาดีนี่กระเป๋ายังสวยอีก
เป็นไงจอน อันนี้คือการมาระยองครั้งแรกปะ
ครั้งแรกครับ
ถึงว่าสิ ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติได้แบบ เต็มที่มากเลย และคือด้วยความที่แบบเรือเราอ่ะมันเป็นเรือที่แบบว่าต่างคนต่างพายต่างปั่นอ่ะการเซลฟี่มันอาจจะยากนิดนึง
เป็นไปได้เพราะมันแยกกัน
มันแยกกัน
แต่เรือหนูเขาไปด้วยกันไง
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าทักษะการพายหรือว่าเป็นเพราะว่าแรงลมหรือว่าอะไรหรือว่าทุกอย่างมันหมุนกันอยู่นั่นแหละ ตอนแรกเราคิดว่าไอ้เรือปั่นของเราเนี่ยมันต้องได้เปรียบเว้ยใช่ป่ะรู้สึกกันป่ะ
เพราะว่ามันจะเร็วครับ
มันจะเร็วแบบตึ๊บๆแล้วมันคล่องตัวสุดท้ายมันปั่นไปได้แค่ระยะเดียวอ่ะก็ติดไอ้นี่ไงสลายหางกระรอกอ่ะ
ถ้าเป็นแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าพื้นที่โล่งๆไม่มีสาหร่ายนี่เรามาจิ๋วเลยนะ
ฉิวเฮียเลยล่ะ กูเองวนอยู่ที่เกาะ จอนทำอะไรอ่ะ
เข้าป่า
แม่งเข้าป่าอย่างเดียวเลยแต่
ครับ
ไม่เป็นไรผลประกอบการของเรา คุณได้จิบหรือเปล่า
จิบนิดนึงครับ
นี่ไงนิดนึง แม่ ว่าทีมเราไม่แพ้
ใช่ครับ
มึงยังไม่ได้อีกเหรอไอ้จอนเดี๋ยวผมกล้าพูดใช่ เอาผมเชื่อเฮียอะไรมึงอ่ะโอ้โหโอเค ไปรอดู
มาแล้วครับ
โอ้โหมั่นใจ
มั่นใจว่าชนะ
มั่นใจว่าไม่รอด
ขอประกาศผู้ที่ได้กินไข่ดาวน้ำปลานะคะนั่นคือที่3ได้แก่ทีม
พืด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 
สีชมพูค่ะ
ไม่แปลกใจ ไม่ได้รู้สึก
อย่างไรเรารอดได้เรารอดหนึ่งแต้มเรารอดหนึ่งแต้ม
คุณมีอะไรจะพูดกับผู้ชมทางบ้านไหมครับคุณจร
ผมเป็นโรคไตครับ
คุณจรสโน
ตอนเซลฟี่ดอกบัวเยอะมากนะครับ อ๋อเขาไม่นับเยอะเหรอ
ไม่ต้องพูด
ประกาศที่หนึ่งนะคะ
ครับผม
ขอซาวด้วยขอซาวด้วยขอซาวด้วย
แทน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 
ได้แก่ทีมสีแดง
ชนะเฉย
มันมาจากไหนวะดอกบัวมันก็มีดอกเดียว
ดีด้วยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่า
อ้าว
อะไรฮะ
มีเกมลับ
เกมลับอ่ะ
เกมลับนี้จะมีของขวัญพิเศษให้เห็นข้างหลังของทุกคนไหมคะ
ครับขวดน้ำ
ไหมคะที่
ครับ
ย้ำสม่ำเสมอ
ว่า
ให้จิบน้ำทุก
15 นาที
20 นาทีทีมที่ดื่มน้ำเยอะที่สุด
ครับ
จะเป็นทีมที่ได้รางวัล
รางวัลก็คือจะได้ลงไปพายเรืออีกหนึ่งรอบ
เย้ไปถึงขอบเลยอะไรอ่ะ
งั้นทีมที่ชนะนะคะได้แก่ทีมพี่บาสแล้วก็น้องโดม
ของรางวัลคือเกียรติยศอันสูงสุด
อีกแล้วเหรอ
รางวัลพิเศษของเรา
ครับ
พิเศษของเรา
อุ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมอยู่นี่ครับผมอยู่นี่
ไม่ผมขอบคุณอ๋อไม่แค่นี้เหรอครับ
เอาพี่ติ๋ไม่ได้มอบเรือครับ
ครับมีครับเป็นรางวัลพิเศษครับพี่
ครับ
ก็วันนี้เราก็มีรางวัลพิเศษนะครับก็เป็นกระเป๋าเป็นรางวัลพิเศษครับ
ได้ครับขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณมากเลยครับนี่ครับผม
ครับ
ไปครับคนละหนึ่งใบฮะ
ก็กระเป๋ารุ่นนี้ครับจะเป็นรุ่น Erminian Eco นะครับก็จะเป็นกระเป๋าจากที่เรานำขวดน้ำครับมารีไซเคิลมาผลิตนะครับแล้วก็ตัวเนื้อผ้านี่ครับก็จะเคลือบกันน้ำด้วยนะครับ
กันน้ำเข้า
กันน้ำออกครับผม
ข้างในเต็มไปหมดอะไรอ่ะ
ทุกคนพักผ่อนฮะ
ครับ
ก่อนที่เราเจอกันตอนช่วงเย็น
ครับผม
วันนี้คุณตั้มมีเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเราด้วย
จะทำอาหารและเครื่องดื่มให้ทุกคนเรียกว่าทานนะครับเพื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศช่วงเย็นด้วย
โอ้โหโอเค อันนี้คือ Welcome Drink
อ๋อขอบคุณมาก
ของคุณตั้ม มันชื่อ Feelfree
Pineapple
Pineapple
ครับผม
งั้นเรามาชนกันหน่อยไหม
เชิญครับเชิญเชิญเชิญขอชนแก้วผมแล้วกัน
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณ Feelfree มากครับ ขอบคุณตั้มด้วยครับ พี่อยากถามตั้มนิดนึงว่ารถที่ตั้มเมื่อกี้นี้ใช้
station ทำอาหารใช่ไหมครับ
มันฟังก์ชันมันแบบครอบคลุมไหม
ด้วยพื้นที่ทำงานเนี่ย ผมว่าโอเคเลย อย่างน้อยทำเมนูต้มทอดนึ่งผัด แล้วก็หลายครั้งเวลาออกแบบงาน outdoor อย่างเงี้ยผมพกเตาปิกนิกขนาดเล็กชอบมีปัญหาเรื่องไม่สามารถดึงความร้อนไฟได้เต็มที่ นี่เป็นระบบแก๊สที่เรียกว่าใส่ได้สามารถปรับได้ไฟร้อนสุดๆ ก็สามารถทำให้เราคุมเรียกว่าอาหารกับอุณหภูมิได้ดีกว่าครับแล้วก็พื้นที่ทำงานใช้สอยว่าเรียกว่ากระทัดรัด ตู้เย็นตอนแรกผมเฮ้ยมันสูงผมจะเปิดลำบากหรือเปล่า กลายเป็นเอ้าคล่องมือตอนนั้นของที่ใส่ในนั้นเต็มเลย
อันนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ฟังชื่อเต็มๆของมันเลย
โอเค ถ้าเรียกสั้นๆสุดๆก็เป็นริโซพาสต้าผัดมันปูและซีฟู้ดรวมแล้วกัน
แล้วพูดออกมาดัง ๆ ว่า
อร่อย
คือเราได้มาเปิดประสบการณ์จริงๆมัน Feelfree มาก
แต่สนุกครับวันนี้มีความสุขมากเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ได้มาที่ระยองครั้งแรกด้วยที่นี่ครั้งแรก
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ วันนี้ได้มาทำกิจกรรมกับพี่ๆนะครับ ได้มาพายเรือที่ระยองนะครับ
แต่รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบว่าเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการพายคายักไปด้วยปั่นแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องเรือต่างๆ ที่ Feelfree มี แล้วก็ผมคิดว่าครั้งหน้าคล่องคล่องแน่นอน
ค่ะวันนี้ก็สนุกมากค่ะ คือแบบมิ้นพายเรือแบบยากๆอย่างเงี้ยครั้งแรกเลยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าได้ชมธรรมชาติแล้วก็ได้เห็นต้นไม้ต้นเสม็ดใช่ไหมคะ ก็รู้สึกคุ้ม ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็คุ้มค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอาหารอร่อยๆแบบนี้ก็รู้สึกว่าวันนี้คุ้มค่ามากค่ะ
พวกเราทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่สกุลนะครับแล้วก็ Feelfree นะครับที่ทำให้พวกเราได้มาเปิดประสบการณ์นะครับโหได้มาใช้ชีวิตอิสระ ได้ไปด้วยใจไปด้วย feel
ก็ก่อนอื่นขอบคุณน้องๆทุกคนวันนี้ที่นะครับมา ร่วมประสบการณ์นะครับเพราะว่าจริงๆ DNA ของแบรนด์เราก็คือการถ่ายทอดประสบการณ์นะครับโดยอิงกับธรรมชาติและสายน้ำเพราะฉะนั้นมีสถานที่เยอะแยะมากมาย unseen อีกเพียบรับรองนะครับเดี๋ยวไว้คอยติดตามแล้วกัน
ครับผมโอ้โหสุดยอดนะฮะอ่ะปรบมือดังๆนะฮะ
ปรบมือดัง
แล้วที่ผมต้องขอบคุณแบบ อย่างสุดซึ้งนะครับ น้องรักทั้งสองคนของผม คือด้วยเที่ยวอยู่ได้ ไม่ได้แบบออกกล้องแบบนี้แบบสนุกสนานแล้วก็ได้เจอผู้คนแบบนี้มานานมาก ไม่ได้ออกท่องเที่ยวเลย จนตั้มบอกว่าผมนึกว่าพี่เลิกทำไปแล้วนะ <laughs> แต่วันนี้ได้มีโอกาสได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณบาสนะครับ แล้วก็ทีมงานของ GowentGo ด้วยนะครับ ขอบคุณน้องตั้มครับ ตั้มนะครับ
ฝาก GowentGo ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังคงลงเรื่อยๆฮะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มากมาย แต่ว่าก็ตอนช่วงนี้เริ่มไปเที่ยวต่างประเทศแล้วถ้าใครอยากดูคอนเทนต์แบบคอนเทนต์ต่างประเทศอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็จะมีโปรแกรมไปเยอะมากเลย
โอเคส่วนตัวผมเองนะครับก็ อาหารนะครับพยายามฝากสั้นๆทั้งหมดร้านเวเปอร์ไคจินนะครับอาหารรสชาติเก๋ๆแบบนี้นะครับไปลองดูได้แล้วก็สำหรับตัวผมเองนะครับหมู่บ้านนิชดาธานีหมู่บ้านไลฟ์สไตล์มีพร้อมย้ายเข้าทั้งเช่าและขายนะครับและช่องสาระตั้มนะครับช่องใหม่ผมที่เพิ่งขึ้น ช่องเก่าก็อยู่กับพี่ภูมิก็ไปดูได้แต่เน้นช่องสาระตั้มก่อนแล้วกันไปช่วยปั้นช่องกันหน่อยนะครับคอนเทนต์ตกปลาหาวัตถุดิบนะครับท่องเที่ยวสไตล์คล้ายๆกันนะครับ
เดี๋ยวจะจากกันไปนะครับด้วยบทเพลงเพราะๆนะครับจากศิลปินเลือดใหม่โลมาบินนะครับทั้งสาม
นั่นก็คือพี่สกุลนั่นเอง
ไม่ใช่
คุณบอกอะไรของพวกมึง
ไม่ใช่
ที่ทำทั้งหมด
ครับผม
ที่ทำทั้งหมด
DJM โดมจอห์นมิน
เย้
ยังคงติดค้างคา ใจจากวันนั้นภาพเก่าๆยังซ้ำวนเวียนอยู่อย่างนี้ จะต้องทำยังไง ช่วยบอกฉันที ว่าจะมีทางออกอยู่ตรงไหน ที่จะทำให้ฉันได้เดินออกไป จิตใจอ่อนไหว บ้าบอจนบอบช้ำมองทางใดก็เห็นแต่เธอ เหมือนอย่างวันนั้น เมื่อต้องเจอทางตันในวันนี้ ฉันต้องทำอย่างไร
เป็นคนที่ไว้ใจ แต่ไม่ใช่คนสำคัญขนาดนั้นอาจหวังว่ามีสักวัน สุดท้ายก็ไม่ใช่ฉัน ถึงเธอเลิกราไปกับเขา ก็ไม่ใช่ฉัน แค่ตัวสำรองก็ยังเป็นไปไม่ได้ แค่คนคอยซับน้ำตาเมื่อเธอร้องไห้ สุดท้ายก็ไม่ใช่ฉัน
เพียงสบตาแค่ครั้งเดียวเพียงมองตาแค่วิเดียวเธอทำให้หัวใจของฉันนั้นเต้นแรงอีกครั้งเธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันนั้นตกหลุมรักเพราะเธอไม่เหมือนใครที่ฉันนั้นเคยได้สบเพียงสบตาแค่ครั้งเดียวเพียงมองตาแค่วิเดียวเธอทำให้หัวใจของฉันนั้นเต้นแรงอีกครั้งเธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันนั้นตกหลุมรักเพราะเธอไม่เหมือนใครที่ฉันนั้นเคยได้สบตา สบตาแค่ครั้งเดียว Yeah, เห็นแค่เธอโอ้ ลองยังไงนะ สบตาแค่ครั้งเดียวเพียงมองตาแค่วิเดียว เพราะเธอไม่เหมือนใครที่ฉันนั้นเคยได้สบตา
ขอบคุณทุกคนมากครับผมลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ